สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ นานาสาระไอทีมีประโยชน์ ซ่อมคอมที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ตอบโจทย์ปรึกษาเราได้ คุณภาพประสบการณ์ และความชำนาญช่วยท่านได้ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปสาระ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราเข้าสู่เนื้อหา ที่เราจะบอกที่เราจะแนะนำกันวันนี้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการล้างหัวพิมพ์ปรินเตอร์แบบเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าการล้างหัวพิมพ์แล้วเนี่ยจะกลับมาใช้งานได้นะครับ เนื่องจากว่าปรินเตอร์เนี่ยมันมีอาการหนักเบาแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะบอกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคนดูคลิปเนี่ยสามารถที่จะเอาไปแก้ปัญหาในเบื้องต้นได้ โดยอาจจะไม่ต้องถึงกับยกไปหาช่างทีเดียวนะครับ แต่ถ้ามันหนักเลยล่ะทำแล้วแนะนำแล้วมันไม่ได้ยกหาช่างนะครับ เพราะว่าปรินเตอร์มันมีความละเอียดอ่อนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่เนื้อเรื่องกันเลยนะครับว่า เนื้อหาที่เราจะพูดกันวันนี้เนี่ยคือการเข้าสู่เมนูเข้าไปล้างหัวพิมพ์เบื้องต้นใน Windows 11 นะครับนะฮะเพราะว่า Windows 11 มีการอัปเดตและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเมนูในการเข้าถึงในส่วนของ การเข้าไปดู driver หรือว่าการไปล้างหัวพิมพ์ปรินเตอร์เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่หน้าจอกันเลยนะครับ เรามาสู่หน้าจอกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเข้าไปที่ Control Panel นะครับ สัญลักษณ์ไอคอน Control Panel อยู่หน้าจอ ถ้าไม่มีให้คลิกคำว่านะครับ Search รูปแว่นนะครับค้นหานะครับพิมพ์คำว่า Control ก็จะเจอนะครับ Control ขึ้นมานะครับ เข้าไปสู่ของเมนู ถ้าใครเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนตรงคำว่า Category ให้เป็นคำว่า Large Icon นะครับ หาคำว่า Device and Printer อ้ออย่าลืมนะครับ ใครที่เป็นเมนูภาษาไทย อันนี้อยากจะแนะนำว่าขอให้เปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ ไม่งั้นจะเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ เมนูก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ Device and Printer นะครับ คลิกเข้าไป Device and Printer เลย Windows 11 เนี่ยจะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าเมนูไม่ถูกเลยว่าเราจะไปอันไหนนะครับ ให้ไปคลิกตรงคำว่า Scan Printer and Scanner นะครับ Printer and Scanner นะ ถึงจะเจอนะครับ ที่เราลง ถ้าปรินเตอร์เนี่ยไม่ติดตั้ง driver นะครับจะไม่สามารถเจอหรือไม่ก็ไปใช้คำสั่งในการล้างหัวพิมพ์ไม่ได้นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะครับเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราไปดูว่าปรินเตอร์ของเราเนี่ยอยู่ในเครื่องเราของผมอาจจะมี2เครื่องนะครับที่เป็น Epson นะครับเพราะว่าวันนี้เราจะแนะนำในเรื่องของ Epson ก่อนส่วน Canon เอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเข้าไปตรงคำว่า ไฟล์ driver นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าอย่างกรณีตัวข้างบนเนี่ยไม่มีคำว่าไฟล์ driver นะครับเราก็คลิกตรงที่ส่วนของที่มี driver ติดตั้งอยู่นะครับคลิกตรงสัญลักษณ์ที่เป็น มุมแมลงหรือว่าลูกศรชี้ไปทางขวานี้นะครับคลิกไปเลยแล้วก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะมาเจอรุ่นปรินเตอร์ที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะเป็น LC160 นะครับวงเล็บด้วย copy 1นะครับคราวนี้เนี่ยเราจะใช้คำสั่งต่างๆเนี่ย ตรงไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งในการ print test นะครับเพจนี่ก็ลองทดลอง print printer หรือจะเป็น printer property แต่ว่าคำสั่งณวันนี้ที่เราจะสอนคือคำว่า printing preference นะครับคลิกไปตรงนี้นะครับ printing preference ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้ง driver จะไม่มีคำสั่งนี้ขึ้นมานะครับจะไม่มีเมนูนี้นะครับเนื่องจากว่า driver ยังลงไม่สมบูรณ์จะขึ้นคำว่าเป็นรูปกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งแล้วก็ไม่มีเมนูนี้ให้เราเลยนะครับ แท็บตรงนี้นะครับจะเป็นแบบแท็บเมนูภาษาไทยนะครับจะขึ้นคำว่าการบำรุงรักษานะครับไปที่ตรงนี้เลย เราจะเห็นเมนูขึ้นมาประมาณนี้นะครับคราวนี้วิธีการเช็ค ล้างหัวพิมพ์ก็คือเขาจะมีอยู่2ข้อหลักๆก็คือว่าการล้างหัวพิมพ์แบบธรรมดานะครับเขาเรียกว่าทำความสะอาดหัวพิมพ์นั่นเองนะครับในกรณีที่หัวพิมพ์มันสกปรกหรือว่ามันแห้งนะครับเราก็ใช้คำสั่งนี้ในการล้างนะครับหัวพิมพ์เพื่อที่จะ ทำงานใช้งานได้ต่อนั่นเองนะครับอันที่2การล้างหมึกการล้างหมึกในที่นี้คือมันเหมือนกับเราทำความสะอาดหัวพิมพ์นั่นแหละแล้วก็ไล่หมึกลงไปอยู่ในส่วนของตลับเพื่อให้ทำการปริ้นได้จะมีความเข้มข้นในการใช้คำสั่งนี้นะครับจะใช้คำสั่งนี้ทุกๆ24ชั่วโมงนะครับสมมติว่าตอนนี้เราทำไปแล้วเราจะทำซ้ำอีกภายในเวลาใกล้เคียงกันไม่ได้นะครับเราต้องทิ้งระยะห่างไปประมาณสัก24ชั่วโมงนะส่วน ค่อยกลับมาล้างใหม่นะครับในส่วนของเมนูการล้างหัวหมึกนะครับ เนี่ยส่วนการทำความสะอาดหัวพิมพ์สามารถทำได้หลายๆ ครั้งต่อเนื่องกันแต่เราจะไม่แนะนำนะครับว่า ทำต่อกันต่อกันไปเรื่อยๆไม่ใช่นะครับเราจะไม่แนะนำเพราะว่ามันจะทำให้ซับหมึกเต็มนั่นเองนะฮะมันก็จะเกิดการมาต้องมาปลดซับหมึกกันอีกนะครับพอเราล้างเสร็จปั๊บนะครับตรงใช้คำสั่งนี้พอเราล้างเสร็จจนครบ 100% ทดสอบการปริ้นนะครับทดสอบการพิมพ์ด้วยคำสั่งบนนี้เลยนะครับพิมพ์ออกมาว่าเราจะ ได้ เขาเรียกว่า น้ำหมึกเนี่ยมันออกครบทุกสีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกันเลยนะครับ ว่า สมมุติว่าผมล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราทดสอบออกมาแล้วเนี่ยถ้ามันมีความสมบูรณ์มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ สมมุติว่าเราล้างหัวพิมพ์นะครับ ใช้คำสั่งทำความสะอาดหัวพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปทดสอบหัวพิมพ์นะครับ เราก็จะมาดูกันว่า ทดสอบหัวพิมพ์แล้วเนี่ย หมึกออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าออกมาครบทุกสีนะครับ ตามที่เห็นในหน้าจอนะครับ ถ้าเราล้างออกมาแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันเป็นขีดขีดขีดขาดขาดอยู่แสดงว่าไม่สมบูรณ์ ถ้าออกมาด้วยความสมบูรณ์หรือว่าเต็มนะครับ แสดงว่าใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำไว้ก่อนนะครับว่า เราล้างออกมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ จะไม่มีเส้นขาดเลยนะครับ แสดงว่านี่คือใช้ได้นะครับ นั่นคือตัวอย่าง อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ในการใช้คำสั่งเพื่อจะลดเวลาเราก็จะไม่ได้กดเมนูหรือว่าคำสั่งแสดงทันทีนะครับ เพียงแต่ว่าการล้างหัวพิมพ์เนี่ยล้างบ่อยก็จะไม่ดี ถ้าเกิดว่ามันปริ้นแล้วมันสีขาดขาด นะครับ ไม่สม่ำเสมอ อันนั้นใช้คำสั่งล้างหัวพิมพ์เบื้องต้นอย่างแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันในกรณีที่ว่ามันหนักแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ จะต้องใช้น้ำยาล้างหัว หรือไม่ก็มีผลกระทบอื่นๆ อย่างเช่นผมทำคลิปในการเปลี่ยนปั๊มไปแล้ว ล้างหัวเท่าไหร่ก็จะไม่ออก เราก็จะมีการเปลี่ยนปั๊มนะครับเขาเรียกว่าปั๊มน้ำหมึกภายในตัวเครื่องนะครับ อย่างเช่นเครื่องที่ผมทำอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เรา ได้มีการเปลี่ยนปั๊มไปแล้วนะครับ แต่เราก็ใช้งานไปได้นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการใช้คำสั่ง ล้างหัวพิมพ์แบบเบื้องต้นนะครับสำหรับ user ทั่วไปนะครับ บางครั้งบางกรณีที่ผมเคยเจอคือ บอกว่าให้ล้างหัวพิมพ์สิ เขาจะงงเลยนะครับว่าล้างยังไงแล้วไปยังไงนะครับ ในกรณีที่คนใช้ Windows 11 เนี่ยยิ่งจะเข้าถึงเมนูเนี่ยค่อนข้างยากอีกนะครับ ซึ่งเมนูมันจะมีการอัปเดตตัวระบบเสร็จแล้วเมนูมันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับทำให้เราเข้าสู่เมนูนั้นได้ค่อนข้างยากแล้วก็ ทำให้งงนะครับ อย่างนี้ก็ต้องยกไปหาช่างอีกนะครับ เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับก็มาบอกวิธีการทำเบื้องต้นนะครับทำได้ช่วยตัวเองได้นะครับ มันก็ไม่ต้องเสียเงินมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็จะต้องพึ่งช่างแล้วนะครับ ในกรณีแบบนี้นะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้ามีสอบถามปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าเรื่องโน้ตบุ๊ก PC ปรินเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะ add ไปที่เพจนะครับ เรามีเพจนะครับเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ หรือไม่ก็ add ไปทาง LINE นะครับ ที่ผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้ให้นะครับ สามารถที่สอบถามไปได้นะครับ หรือถ้าใครอยู่ไกลๆก็ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็สามารถส่งมาซ่อมได้แต่ถ้าเกิดอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นใหญ่มันก็จะลำบากในการส่งพัสดุนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูร้านใกล้ๆบ้านดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามแล้วก็จะลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ